แล้วติดแง่ง <laughs> รีบไง โอ้
รถแรงธรรมดา
ไหนวะภารกิจตรงไหน อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่นี่หว่าใช่ไหม
ใช่
โอเค สามร้อยเมตรเอง แล้วเขาไปไหนของเขาวะนะ
ขับอยู่ผมประมาณพันกิโล
<laughs> โอ้โห แล้วข้างหน้ากองตีนเลยหมด
หนีได้หมด เรื่องการหนีผมชำนาญพอ
แล้วพวกออมตะไก่เลย <laughs> กูถึงแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นถึงแน่
<laughs> เฮ้ยที่ชุดใหม่เหรอบอม เวทนี้ได้ชุดใหม่
เท่
รับยัง
ไม่ได้ชุดใหม่ประเทศเลย
เฮ้ยแมง อ๋ออ๋ออ๋อจะชนแมง ไปเลยนะ
ไม่ให้ไปทางไหนก็ได้
นี่ไง ข้างหลังเนี่ย
ทางเดิมไปดีกว่า
ปึ๊บ โอ้ ข้างบนนั้น สอย สอย อาร์ พี จี อ่ะ ยิงล่วงหนึ่ง กูตกเลย ไหนวะมองไม่เห็น ไอ้
อืมมึงดูทาฟอร์เมอร์มากูบ้า
<laughs> ไหนวะ พวกยังไม่เข้ามาเลย เฮ้ย ข้างบนนั้นใช่สไนหรือเปล่า อาร์ พี จี อืม เฮ้ย ข้างบนนั้น
เฮ้ย
ปักล่วง
รถติดแง่ง
กว่ามึงจะเข้ามาในกูเคลียร์หมดแล้วมั้ง
ผมอยู่ในภารกิจแล้วพี่พี่เห็นเนี่ยผมยังไม่เข้าวะ
เออ มึงยังไม่เข้า
นะ เอ้ยผมอยู่เนี่ย
เห็นว่ามึงไม่เข้า อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
เออ เออ เห็นแล้ว แม่งแหลกมั้ง
ผมอุตส่าห์ขับรถเข้ามาบู๊ พี่ไม่เห็นผมผมน้อยใจนะ
เออ กูขอโทษ
เฮ้ย พี่มึงยิงเหมือนกูไม่มีตัวตนอยู่วะ
<laughs> มาอยู่มันต้องขึ้นมายิงแบบเท่ๆ
ไม่จะตายแล้ววะ
โอ้โห อาร์ พี จี ผ่านหน้า อูสองนัด ไอตัวใหญ่มาบอม
เป็นไง
โอ้ยยิงไม่เข้าเนี่ย ตรง ยิงกัดดิ อืม โดน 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 โห ไอ้เหี้ยฐานฟอร์เมอร์
ภารกิจไม่เดินเลย
รถบึ้ม รถนี่ถึงกับบึ้มเลย โอ้โห
โอ้โหกูบอกมันดี
อืม อืม เข้าไปกระแทก
โถบอกมันดีผมอะ
เรียบร้อย
อืม
พอแล้วมั้ง
ง่าย ง่ายนะ
ที่ไหนวะ ในเต็นท์เหรอไม่มี
พี่เก็บไปแล้ว
ยัง
ก็เมื่อกี้ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาผมเห็นพี่เก็บแล้ว
ยังยังไม่ได้กดอะไรเลย หาไม่เจออยู่ไหนวะ
ในหมูป่ะ
ในหมู มันอยู่ในเต็นท์นี่แหละมั้ง
เออผมว่า
อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วโถ่เอ้ย
That isn't good. I need to see what else these mercs are up to.
มาเก็บยัง
Meet me at the Lawkeeper's.
หรือว่ากูเก็บคนเดียวพอ
We need to tell him about what's in his friend's future.
เก็บแม็กก่อน
แม็กอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
ถ้าไม่มีทรานส์ฟอร์เมอร์เราก็คงไม่ชนะภารกิจ
เรื่องล่าสุดที่กูดูกูดูอะไรวะเนี่ย น่าจะก็ซิล่า
ภารกิจอยู่ใกล้ๆป่ะ
เออโอเค หนึ่งกิโลไหนบอกใกล้
จากเดิม
กูวาร์ปไปเลย กูวาร์ปไปเลยอะ ขี้เกียจเดิน
มาไปได้ไง
เออ
ตามไปใกล้ถึงแล้ว
กินน้ำแป๊บ
ถึงแล้วพี่
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังลัดดงป่าของกองโจรไปอยู่
ไปกูเข้าไปรับ quest ก่อนแล้วกัน
ไอ้เชี่ยไอ้เตี้ยมันขี่น็อตขึ้นภูผาว่ะ
<laughs> กูไปรับกับใครเนี่ย
Cooper's inside waiting. He needs to hear what we found out about Nolan and Varus.
อ้าวกูเข้า cutscene แล้วนะบอม
ผมก็เข้าไปกับพี่แล้วว่ะ
<laughs> มึงก็เข้าเหรอ
เออ
เออดีถึงไวดี
This bottle in front of me
ไม่มีภูผามันขึ้นภูผาไม่ ได้
symbolizes one thing. That it's my day off. And you're interrupting it, so what's the goddamn emergency?
Varus, he's up to something.
Varus is always up to something. That's how assholes behave.
It involves Nolan and Irisa.
ชนเผ่าหัว เถิก
Look, kid, Nolan stole from Varus. Varus doesn't like people that steal from Varus. As long as he stays out of the bay, you'll be fine.
อืม
Why do you care, anyway? Nolan's the one who arrested you.
They freed me. To let him get hunted down like a dog would be dishonorable and would bring shame onto my father. This is something I vowed I would never let happen. Not again. What? What's wrong?
<sighs> I got this. There was... something happened.
มึงดูอะไรเนี่ย
In Defiance.
Defiance
มันบอกว่าเราคือคาเฟ่
Baratheon tribesman, severely injured.
Sukar?
มันให้เราทำอะไร เรายังไม่ได้ใส่เกราะใหม่เลย
Your father's in a coma.
เออว่า
This was received days ago. Why didn't you tell me?
It's a dangerous road back, Rin.
เป็นผมเป็นแคปตันวีเวอร์ซะด้วย
I've made it before.
What do you think you're gonna do? The odds of you not getting nabbed by some scumbag bounty hunter and put in Vegas prison are near nil. It's far too risky.
กูไม่ได้แปลเลยนะขี้เกียจ
That isn't your decision, Lawkeeper. Why would you keep this from... Wait. You were trying to protect Nolan, weren't you?
มันบอก อะไรดูดูเลยพี่
He did this to Sukar, didn't he?
Things happen in this line of work that you can't
ไม่ใช่ สามจีมันจะเร็ว Wi-Fi ในโทรศัพท์
Rin, listen.
ไวไฟที่บ้านนะ
I'm leaving. I think we can agree that my probation is over.
อืม
We both know you stayed here on your own.
เฮ้ย คุยกันนานจริง
You should know. Varys hired Echelon to find Nolan.
ที่เราดูไปแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจเลยนะ
อืม
They know he's in Defiance.
แต่เรามั่นใจว่าเราจะเข้าใจมันได้
ต้องเนี่ย เข้าใจแล้ว
God damn it, Nolan.
คือตายสิโนแลน
ผมรู้มันให้ไปฆ่าใครสักคน
จำไอ้คาร์บอยได้ปะ
ทำได้
เออมันชื่อโนแลนอะ
ขอให้โนแลน
ว่าเราต้องไปไหนต่อ
ไปหาให้โนแลน
<coughs> โทษทีไหนกูไม่มี quest แล้วอะ
เป็นแล้วล่ะ
กดผิด
ผมต้องชาร์จแบตโทรศัพท์กี่รอบถึงจะเต็มให้ผมวะเนี่ย
ใส่ชุดใหม่
พี่เอาไปยิงใคร
อันนี้คืออะไรอะไรวะไม่ใส่ชุดหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ดิ
ไม่เอาไม่เท่
ทำไมปืนผมเป็นสีแดงครับปืนสั้น
ไม่ค่อยเท่ชุดนี้เท่สุดอะฮะ
พี่มีป่ะ ปืนสั้นสีแดง
ไม่อะว่ามึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึงอยู่ไหนวะบอก
อยู่ในที่ที่พี่ไม่สามารถรู้ได้
อ๋อกูเห็นแล้ว ไปไหน
ไปกันไหน
มึงอะ ใช่มึงก่อนไม่ใช่นี่หว่าไอ้เหี้ยตามคนมั่วเลยกู
พี่หาไม่เจอนะ
นี่ไง แล้วเข้าเถอะเหี้ย
แรกไม่เห็นเท่เลย
แวนดิแวนดิ
ใช่ เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่จัสตินบีเบอร์ ไม่มันต้องเป็น
ไม่เท่เลย
มันต้องเป็นจัสตินบีเบอร์
แม่งอย่างกับไอ้นี่เลยอะไรวะ อินเดียนาโจน
อืม
อืม โอ้
ที่ไม่มี basic พอ
ไปไหนต่อ ขายของก่อนไหม
ดูพี่
เดี๋ยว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  ไหนวะไปไปไป เออ <laughs> ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ย
แม่งไม่เท่เลย เชี่ยลงจากรถไม่ได้ด้วย ขึ้นไม่ได้พี่ ไม่ติดรถว่ะ
ซื้อของ
ซ่อมกอก่อน
อ๋อนี่ไงปืนสีแดง
นั่น
หาขายปืนก่อน
ปืนสีแดงคือเหรอ
ไม่รู้ว่ะ โอ้ข้างในยังหลบ
ลองเอามาใช้กันดิ
แล้วตังค์อย่างเยอะเลยกู จะแสนอยู่แล้ว
ใช้ไม่ได้พี่ ไม่ให้ใช้หรอ
ไม่ใช้ก็ขายทิ้งไป
ไม่รู้ผมกด sell all เลยอะ
โอ้โห เถื่อนจัด
<laughs> ไม่เคยอ่านเลยนั้น
sell all ด้วย
เงินดูตรงไหนวะ เงินผมมีห้าหมื่นกว่าแล้ว
มีเจ็ดหมื่นเก้าไม่ sell all ดีกว่ากลัวกลัว ไอ้ที่ซ่อมเกาะอยู่ไหนอะเพื่อน
ซื้อแม็กก่อน
ไหนที่ซ่อมเกาะมึง
ผมซื้อแม็กก่อนพี่
ไม่เห็นมีที่ซ่อมเกาะเลยเพื่อน
เนี่ยผมซื้อแม็กได้แล้วพี่ ผมก็ไม่มี
เอาแล้วมึงไปซ่อมเกาะตรงไหนเนี่ย
ซื้อเกาะ ผมซื้อเกาะใหม่ละ เงินผมลดแล้วอ่ะ ผมไปซื้อของมาใหม่เลย ดูดีขึ้นเยอะมีบ้างด้วย แม่งคืออะไรวะ
กูจะรู้กับมึงเลย
อุปกรณ์แต่งปืนไปซื้อมาทำเพื่ออะไรวะ
นี่เกาะนี้ดี
ปะ
Let's go.
เงินติดลบไปหมื่น เงินติดลบไปหมื่นหก แต่ผมไม่โหลดเลยพี่
โอ้
อาร์ฟอร์วะ
ได้ได้ได้
มันใหญ่ไปนะเว้ย
โอ้ยได้อยู่แล้ว อยู่ตรงไหนวะ
เฮลบินไม่ใช่
อันล่างเหรอ
ไม่ใช่ เออ
เฮลบัสเว้ยเพื่อน
ตามไป
กูแม่งไกลเหมือนกันนะเนี่ย
แป๊บเดียว ถ้าสมัครเกมพอ
โอ้ยชน หนึ่งกิโลกว่าๆเออคุยคุยคุย
เดี๋ยว ขอคุยกับพวกนี้แป๊บนึง
มันไม่คุยกับมึงไงเนี่ย นี่มึงไปอันเดียวกับกูกลัวเนี่ย คุณได้คุยได้ยัง
แอมบอม แอมบอม
อืม ไม่มีใครสนใจมึงเลยวะเพื่อน
เฮ้ยที่ไม่ยิงเราพี่เร็ว
<laughs> ดีดี ชิแม่งไล่ยิงเลยว่ะมึงไม่น่าไปทักมันเลย
แค่บอกแอมบอมไม่ยิงเราเลย
เออ มึงไม่น่าไปทักมันเลยวะ
มันมีเกมเบเบตออนไลน์ผมอยากเล่น
เบเบดอ่ะ
อืม
มึงไปสร้างเลยแบบ
<laughs> ในเพวันผมก็ชอบเล่นอะเบเบตผมเคยมีแผ่นอยู่
กูเล่นคาร์ดเกียร์เว้ย
ภาพสวยมันไปคล้ายเกียร์ในเพวัน
เอออย่างมันนะ
ที่ทำให้ตาพระเอกมีดาบปักลงมาเฮ้ยอยากดูอ่ะ
<laughs> อยากอยากอยู่
ใน YouTube มีปะวะโหยอย่าทาฟอร์เมอร์กู
ภาพแม่งคงจะเก่าชิบหายเลยมั้งเนี่ย
มุซาชิผมยังดูตอนนี้ผมดูเซนไซย่าอยู่
<laughs>
ดูในตอนที่ห้าละ
มีกี่ตอนนะ
ภาคหนึ่งมีไม่กี่ตอนเองสิบตอน
เหรอ
ไม่กี่ตอนไม่ถึงสิบหรอ
อืม
มันมีหกภาคถ้าจำไม่ผิด ไอชิวผมไม่ได้ดูแล้วบอก
นิยมการ์ตูนเก่า
ไอชิวดูไปแล้วพระเอกแม่งบางทีก็อ่อนบางทีก็เก่ง
หลังๆแม่งโหด โหดตัวไม่โหดดิ
ไม่ใช่ทำตัวขี้กลัว
แม่งเด็กน้อย
ถ้าไม่มีไอ้ มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ไอ้หูแหลมอะ
เออ
พอเป็นคนพูดให้นะแม่งก็อ่อนขึ้นมา ไอชิวยี่สิบเอ็ด
โอ้เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยอ่ารถกูหายไปไหนเนี่ย
พี่ผมขี่ลัดมาไปหน่อยผมเจอน้ำอ่ะพี่
เยี่ยมเลย กูจะถึงอะ
เฮ้ยแต่ผมขี่ข้าม ผมขี่ข้ามน้ำมาได้หรอ
จะถึงแล้วหุยอันใหญ่เลยเพื่อน
ฮาฟอ
อืม
I'm detecting an
บอกแล้วว่าอันใหญ่
กูถึงแล้วเนี่ย
I have high hopes for this, but let's be careful.
ต้องเข้าไปบวกหน่อยแล้ว
พี่ใช้เกมของเหมือนผมป่ะ
อะไรเหรอ
เกมเหมือนผมใช่ไหมโปรเดียวกับผมป่ะ
เปล่าใช้ดีแท็ก
อ๋อ ผมจะให้ลองเปิดไอ้นี่ให้ดูให้หน่อย ไปลองหา ไอ้หนังในเน็ตดูเผื่อดูได้ป่ะ ผมจะได้ดูหนังแล้วสักพัก
ถึงแล้วเพื่อนคนโคตรเยอะเลยว่ะ อ้าวเหี้ย
ที่ผมยัง ผมยังขึ้นไปไม่ได้
มันจบแล้วว่ะเพื่อน
ฮะ
<laughs> จบแล้ว ไปที่หนึ่งด่วนๆเลย
ตรงไหน
คนกำลังแยกย้าย อ้าวกูไปทับอะไรตายเนี่ย
รถทางขึ้นอยู่ไหนพี่
ไม่รู้อ่ะกูพยายามขับให้ทันอยู่คนอย่างเยอะ
พี่อยู่ไหนผมไม่หาพี่ไม่เจอ
นะดูในแมปดิ
พี่อยู่นอกแบบของเรา
อาร์ฟอร์ หรอ อาร์ฟอร์อันใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย มันแน่อันนี้มันแน่
ข้างหลังผมก็อันใหญ่เลย
มาคนโคตรเยอะ อ่ะ อุ้ยเห็บเห็บ บวกกับเห็บอีกแล้วเพื่อน
ตอนโหลดแมปแป๊บ
I'm detecting elevated adrenaline levels.
โถไอเห็บหมายักษ์
เออ
ไอเห็บหมายักษ์โอ้ยแดง
ไหนว่าเห็บโอ้ มองไม่เห็นเห็บ
อ๋อเห็บเบิร์ด
อื้อหืออื้อหืออย่างเยอะ โอ้โอ้ปืนใครวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าอันนี้อันท้ายแล้วอ่ะกูร้องไห้อ่ะมาทันอาร์คฟอร์อันท้ายเนี่ยร้องไห้เลย โอ้โอ้เชี่ยอะไรระเบิดนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเห็บอยู่ข้างหลังกู
ไหนหมอเจอแล้ว
เฮ้ยอะไรช็อตตูดเป็ดอะ
จัดจัดจัด ไอเห็บมา อุ้ยอะไรอ่ะ มันยิงอะไรออกมา โอ้แม่งถึกว่ะ
เออตายพี่
เอ้ยอยู่ไหน อุ้ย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 แล้วมึงไปอยู่ใกล้ <laughs> อยู่ซะใกล้เลย
ผมอยากลองยิงมันระยะประชิดมั่ง
อ๋อ ไม่ลองเอาปืนไปกระแทกหน้ามันเลยละแม่
<laughs> เมื่อกี้เนี่ยแหละ
<laughs> ระเบิดไปแล้ว
ที่ไม่ตายแล้วพี่ขอไปอยู่ใกล้ๆเลย้
โอ แสง
โอ้ยพี่ผมได้รับพลังเว้ย
แสงอย่างเยอะ
ได้รับได้ได้ปืนไฟเว้ย
โอ้
ได้ปืนสายฟ้า
เวลขึ้นเลยโอ้โหเรามาทันอันท้ายเหรอปอ
เดี๋ยวที่สองเลย ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยกูเวลอัพเลย
เดินไปเดินมาเวลอัพ <laughs> แถมเกือบตายไปรอบนึงด้วย
ผมได้ปืนไฟอะพี่
อืม อุ้ยปืนนี้แม่งเท่อะของใครวะ แน่อวดปืนใหม่กันเต็มไปหมด
ปืนสาพัก ผมโชว์มั่งดิ
เออโชว์มั่งนี้ อันนี้อะไร
พวกมันเด็กๆอยู่
โลกโลกแฮะ
ปืนผมมาสีทอง
เฮีย ไหนวะ โอ้โหปืนแม่งสีสันโคตรเลย
แต่ damage มันโคตรกากเลยดิ
ดูปืนกันเมื่อกี้ได้ปืนอะไรมาวะ
ผมมีหลายกระบอก ปืนกระบอกนี้รัวดีกว่าใช้
นี่อะไรอ่ะ
damage สองร้อยสิบเจ็ด ใช้ ยิงใครวะ
หมดแล้ววะอาร์ฟอร์ โอ้ข้างล่างบอม อาร์ฟอร์อันใหญ่
ผมกำลังคุยกับฝรั่งอยู่
อ๋อโอเคต่อไป ตัด